แล้วนะครับกับแกล้มนี่ ใส่หมูไปซื้อเมื่อกี้นะครับ เอาหัวหอมหาดจักหน่อยได้เนี่ยบักนาวราดจักหน่อยครับ อันนี้น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองนะครับนี่ตำพริกดิบกับไอ้ หัวหอมแล้วก็ไอ้ ผงนัวครับน้ำปลาผักนี่ ปลูกเองเด้อครับบ่ได้ซื้อเด้โหระพาแหน่ผักติ้ว ผักบัว แล้วก็ ผักเสริมครับผักเสริมผมเด้อผักเสริมก็มีเด้อ ปลูกเองครับบ่ได้ซื้อจักบาทดอกนี่มาครับมากินนำกันเด้อ เอ๊ะแซ่บเลย ต้องใส่ซอสนะครับเอามือเอาเลยเนี่ยใส่รสเนี่ย น้ำจิ้มตำเองเด้อเนี่ยจิ้มเนี่ย เออเป็นไดเด้อบัดลองมาเด้อ สุดยอด ผักติ้วครับ ผักติ้วปลูกเอง ผักเสริมเนาะ โหระพา โหระพา นี่ครับจิ้มเลย น้ำจิ้มบักนาว ผักบัว หอมบัวเลยกับบักพริกดิบ น้ำปลา ผงนัวครับ ยอดเลย หอมบัว ปลูกเองครับบ่ซื้อหรอกเนี่ย จ้างมาปลูกเองเบิดครับ ติ้วปลาข้าวท่อง ผักเสริม บัว หัวผ้า ปลูกเองเบิดครับบ่ซื้อหรอก หลายอย่างอยู่ มาเด้อมาเด้อ ว่าครับ แก้มครับอย่างดีเลย ครับมา
ไว้ตา หลับหลับหลับ หลับหลับหลับเหมือนกันหมด
นี่ผักข้าวท่องนะครับ เขาเอิ้นผักข้าวตองเอิ้นผักข้าวท่องเนี่ย แซ่บ บัว ครับ ครับ